ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับผมโฟคุสสื่อนะฮะ คนหล่อเสียงหล่อเหมือนเดิมนะฮะ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวตัวนี้นะครับผมพี่จะมารีวิว ชื่ออะไรนะอิทาจิใช่ไหม อิทาจิกับอะไรนะมันชื่ออะไร โกคูมันเป็นโกคูมาจาก GT อะครับผมหน้าโคตรปั่นเลย เดี๋ยววันนี้พี่จะมารีวิวนะครับผมเดี๋ยวพี่ขอเอาโกโจออกก่อน แล้วก็ใส่โกคูไปเลย เอาหนวดดำออกด้วย ไหนลองใส่ดูสิ อันนี้สะเก็ดไฟน่าจะไม่มีนะโอเค เดี๋ยวพี่ลองเอาไปแบบว่ารีวิวดูโอเคเจอกันครับ ก็มาเริ่มที่ด่านแรกๆของเราที่เราเล่นกันเลยนะครับผม ซึ่งด่านก็คือด่านเราไม่กี่ ซึ่งโกคู GT นะครับผมมีเงินคอร์สของมันก็คือ385อิทาจิ500นะฮะ งั้นเดี๋ยวพี่จะหลอกขอลงโกคูแล้วกันนะครับผม โกคู GT เฮ้ยทำไมมัน หน้ามันปั่นหนึ่งวะเฮ้ยหน้ามันเหมือนคนยังไงวะแป๊บนึง เฮ้ยโมเดล เหมือนโกคูตัวซีดไงงั้นมันไม่ใช่คนเลย เอาเป็นว่าช่างมันเถอะครับผม ราคาวางก็คือ385วางไปเลย ดูสิ อุ้ยจัดท่าอะไรเนี่ยอุ้ยเท่นะ damage เริ่มต้นอยู่ที่ 129.28 นะครับผม ระยะ21การโจมตี ระยะการไม่ใช่ เวลาการโจมตี 6.5 เป็น AOE แบบคอน AOE นะครับผม คน AOE นั่นแหละ ราคาอัพก็440นะฮะ บวกมาแค่129โอเค เฮ้ยตังยังไม่มาว่ะแป๊บนึงครับ รอไปเรื่อยๆ เฮ้ยโกคูมันก็เท่นะ เฮ้ยเขาบอกว่ามีร่าง3ด้วยใช่ไหมไอโกคู GT เนี่ยเฮ้ยอัพไปเลยนะครับผม damage ตอนนี้อยู่ที่258ระยะเหมือนเดิม เวลาการโจมตีก็เหมือนเดิมนะฮะโอ้โห นายนี่มัน ทำไมดูไม่ค่อย เฮ้ยแต่ว่าเราก็อย่าไปนั้นเถอะเพราะไงเขาก็เป็น4ดาวแล้วเนาะ เราจะไปเอาอะไรกับเขามากถามจริง ไงละอัพต่อขั้นต่อไปก็คือ550เลยเหรอ เฮ้ยถูก สำหรับผมนะผมคิดว่ามือใหม่น่าจะต้องมี มันดีกว่าโกเทน4 3ดาวซะอีกนะ เฮ้ยเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวพี่ลืมเปิดเอฟเฟกต์ได้ไง ไหนดูสิ โกคู GT ทำอะไร ขามิฮามิฮ่าอุ้ย มันโผล่มาทางนี้เหรอ เฮ้ยเดี๋ยวอัพขั้นต่อไป damage อยู่ที่578นะครับผมระยะเหมือนเดิมเวลาการโจมตีก็เหมือนเดิมนะฮะ เป็น LE เหมือนเดิม ซึ่ง ท่าต่อไปก็คืออะไรนะ transformation เหรอ บวกระยะ15ก็บวกระยะ15แล้วก็บวกไปอีก409 damage นะฮะ อุ้ย ไอ้นี่มันจะเป็น4ดาวที่คล้ายๆกับยามิปะเนี่ย เฮ้ยมันดีกว่ายามินะเนี่ยดูพี่ดูแล้วหรือว่าไม่อะดูไปเรื่อยๆก่อนแล้วกัน พี่อัพไปนี่คือเลเวล29นะฮะไม่ใช่เลเวล1นะโอเคอัพไป ไหนดูสิ ยังเป็นคาเมฮาเมฮาอยู่ ดูสิ ก็ มันก็เป็นคาเมฮาเมฮาเหมือนเดิมนะ พลังขึ้นเต่าเหมือนเดิม คือปล่อยไปข้างล่างเหรอโอ้โหสุดนี้เดี๋ยว ลองปล่อยดิ เฮ้ยถึงนี่อ่ะ เฮ้ยยึดที่ ตอนนี้นะครับผม damage 988นะฮะอุ้ยเขามี นี่เดี๋ยวเขามี skill ด้วยเหรอ ทุกคนจริงดิไหนลองกดดูดิ เฮ้ยซูเปอร์ไซย่า3คูริลิน คูริลินอ่ะ อุ้ยบวก damage มา 1,371 ระยะบวกมาอีกเฮ้ย เท่นะนายเนี่ย เฮ้ย up ไปเลย ตอนนี้ damage อยู่ที่ 1,692 นะฮะ ระยะก็ 36 ก็ถือว่ากว้างไหมก็กว้างนะฮะเป็น4ดาวที่โหดสุดๆเลย up ต่อไป ตอนนี้ damage อยู่ที่ 3,100 นะฮะโอ้โห โคตรเทพเลยเดี๋ยวพี่ขอวาง S แป๊บนึง โอ้โห คือเป็นตัวละคร4ดาวที่ ฮะ รีเร็วด้วย เอ้ย เป็น4ดาวที่ตัวกดเป็น4ดาวตัวที่2ที่สามารถกดได้ skill ได้นะ เฮ้ยนายมันเท่ว่ะ นายมันเท่กว่าทั้งอีกเอ้ย นายมันโหดกว่ามินาโตะอะไร5ดาวหลายตัวเลยนะ5ดาวก่อนๆอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยโหดว่ะ งั้นเดี๋ยวเราทำการขายทิ้งเรียบร้อยตูบเรียบร้อยฮะ เราจะมาวางอีทาจิอุ้ยเขาเป็น AOE แบบใหม่เหรอ วาง บวกแค่ damage เหรอ ตอนนี้ damage ของเขานะครับเมื่อกี้พี่ up ไปใช่ไหมเดี๋ยวพี่ขอดูก่อนแป๊บนึง damage เริ่มต้นก็คือ 409 นะฮะ อันนี้ไม่ใช่เลเวล1นะครับผม ระยะอยู่ที่ 24 นะฮะ โอเค ไหนเรามาดูปัจจุบันนี้ ตอนนี้ damage ของ up ขั้นต่อไปก็คือ 931 นะครับผม ระยะเหมือนเดิม เวลาการโจมตีเหมือนเดิมเว้ย มันเริ่มหลุดว่ะ บวกแต่ damage เอาไป เขาเป็นท่าอะไรทีนี้ อ๋อ เพลิงสุริยัน เพลิงสุริยันแกนทำให้โกคูจีทีจัดการมัน นั่นแหละ เอ้ยอีทาจิเฮ้ยมันเท่นะเว้ย เดี๋ยว โคตรเท่ เดี๋ยว เอาต่อขั้นต่อไป ตอนนี้ damage 6,146 นะครับผม ระยะเหมือนเดิม การโจมตี 7 นะฮะเวลาการโจมตี 7 ยังเป็น AOE เหมือนแบบเก่านะเอ้ยแบบใหม่ เอ้ยเวลาพี่พูดอะไรมันลิ้นพันตลอดเลยนะ ขายโกคูไปเลย พี่จะดูก่อน ว่ามันจะไหวไหม เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยนายเท่ว่ะ ปรับย่อที่ทีมงาน เอ้ยโคตรเท่ เอาไปโอ้ อ๋อเขาโคตรกว้างไอ้กว้างเหมือนกับนีเทโร่ นี่ ไหนดูสิ damage ของเขาอยู่ที่ 10,000 ไอ้ตอนนี้อยู่ที่ 11,361 นะครับผม ระยะบวกมาอีก3เอ้ยอีก2สิ29 ระยะเวลาการโจมตียังเหมือนเดิมนะครับผม งั้นเดี๋ยวพี่ลองขายแล้วก็ลองมา up ดิ ตอนนี้ up ตันแล้วนะครับผม ก็ตอนนี้ damage รวมก็คือ 1,640 427 นะครับผม ถือว่าดีนะผมสำหรับมือใหม่นะ เดี๋ยวพี่จะลองเอามา buff เออร์วินดูนะ นี่พี่เอาเออร์วินเลเวล แนะนำเออร์วินนะผมเวล70เท่านั้น เวล70จะดีที่สุดนะครับผม ไม่ต้องทำเป็นเวล80ก็ได้ หรือแล้วแต่น้องๆเลย ปล่อยไม่หลุดเลยนะเนี่ยอิทาจิเฮ้ยนายมันเท่ว่ะ เดี๋ยวผมขอเวลาเก็บเงินก่อนนะครับผม ตัดไปตอนที่วางเออร์วินเลยเนาะ โอเคไป ก็โอเคนะครับผมก็กลับมาพร้อมกับเงินนะฮะ เดี๋ยวพี่จะลองวางตัวนี้ ทำทีละ3ก็พอนะ พี่คิดว่า ผมคิดว่านะ โอเค ไหนมา up ไปดิ buff ดู ไอซี damage เท่าไหร่ ตอนนี้ damage ที่โดน buff ไปก็คือ 181 ถือว่าเยอะนะครับผม แต่เหมาะที่เราลง Infinite ไหมก็ มันเหมาะกับ story มากกว่าครับผม เดี๋ยวพี่จะลอง buff โกคูดูนะ ไป อันนี้ขายทิ้งเลย เดี๋ยวจะลอง buff โกคูดู ซึ่งว่าพี่ชอบไหมดราก้อนบอล GT พี่ก็ชอบนะ คือซูเปอร์ไซย่า4มันเท่ดีอะ แล้วก็ชอบเพลงมันแหละตืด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 เดี๋ยวพี่ขอทำการขายเขาทิ้งก่อนนะ ไหนสิ เราลองมาดูกัน damage อยู่ที่ 9,300 นะครับผม ถ้าสมมุติว่าเรากด Super Transformation นะครับผม ไหนดูสิ เอ้า มันบวกมาแค่600เหรอ เอ้ย มันบวกแค่200เหรอ อ๋อ มันบวกมาแค่200สำหรับมือใหม่พี่แนะนำนะครับผม โอ้โห ดูโคตรเท่เลย ก็จบกันแล้วนะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมที่จะแบบว่ากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปนะทุกคน ไว้เจอโอกาสหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย เฮ้ย แต่มันรีเร็วมากเลยนะทุกคน มันเท่เท่เท่ดี ไหนตบบอสด้วยดิโห สมแล้วที่เป็นโกคูครับ พี่โกคู โอเค ไปละ บ๊ายบาย